ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะ มา ไอ้นี่ครับทำ AFK ครับใน Minecraft โดนท้ามาแล้วโดนท้าอีกแล้วครับ คราวนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน skin ผู้หญิงนะอยู่ในผู้ชายบ้างไม่ใช่ช่วงตุลุยเซิร์ฟด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปจอยก่อน แบบ เปิดก่อน คลาสอะไรเนี่ย อะไรวะ อันนี้ สำหรับยศขึ้นไปเท่านั้น เฮ้ยอันเนี้ยนะ แม่งเลือกเอาเองเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย พร้อมละ หัวกูขึ้น แบบ นี่ครับเอา ไป เอ้ย โอ้โหแปะเอาหมวกมา เมื่อไหร่จะเข้าจะได้ทำ AFK จะได้ไปเล่น GTA ต่อโอ้ What the fuck มันเล่นยังไงวะเนี่ย ทหารฝึก โอ้ย เฮ้ย อีกรอก่อนนะครับ1 นาที อีก1 นาทีเดี๋ยวเจอกันครับ มาแล้วครับมันความจริงมันไม่1 นาทีเลยมันต้องแค่รอเฉยๆแค่เราคลิกไปก็จบแล้ว แต่ว่า แล้วคนอยู่ไหนจะได้รอยืนนิ่งๆกติกาคือมันต้องยืนนิ่งๆครับ เฮีย เฮ้ยมา ตีผมตี มาเป็นไงอนิเมะรอไหม อีกรอบมา รอนะรอ แป๊บแป๊บแป๊บ ต้องรอก่อน เฮ้ยเฮ้ยตีเราเร็ว ตีเลยตีตี ตีเออ เห็นไหม อีกรอบมา มาอีกรอบมาตีผมมา แป๊บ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 เดินให้คนก่อน รอคนก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บเดี๋ยวขอเดินรอคนก่อนแล้วก็เจอคนเมื่อไหร่แล้วนั่งยืนนิ่งๆเฮ้ย แค่นี้แหละ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยตีแล้วตีตี แม่งขึ้นไปให้เลยดีไหม แป๊บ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 ครับอาจจะมีการผิดกติกาหน่อยต้องขึ้นเดินนะครับนี่ ยืนนิ่งๆครับนิ่งๆ นิ่งๆอ้าวมันไปไหนแล้ว เฮ้ยมาตีเราแล้วอ่ะ งั้นขอจบก่อนแล้วนะไปละ